สิ้นฤทธิ์ <laughs> สิ้นฤทธิ์เหรอเปา เออ หลับสบายเลยครับ เล็บก็ไม่มีโดนบ่นด้วยเนี่ย ฮะ ไม่มีเล็บเนี่ย ฮะ โอ้โห โอ้โห อะไรอะไร มอร์นิ่งครับ โอ้โหโอ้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  โอเค โอเค อะ อากาศดี นั่งรถนาน ไม่เห็นดีด่าอย่างเมื่อคืนเลยฮะ โอ้ย ดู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 โอ้ยหมดสภาพ หมดสภาพอะเปล่า ฮะ เล่นน้ำอ่ะ ฮะ หมดสภาพเลยขนาดนั้นเหรอ ฮะ หมดสภาพเลยเหรอเปา ฮะ หมดสภาพเลยเหรอลูกฮะ ฮะบ้าบอ อ่า บ้าบอกินไม่หมดอ่ะฮะเปากินหมดเลยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เออดู หัวจะปวดเหรอฮะ สวัสดีครับแม่รัชนก ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยพ่อไม่ไหวแล้ว อืม อืม สวัสดีครับอาจารย์บาส ไปทำงานหรือเปล่าเนี่ย ฮะ กินอีกเปล่าเอา กินได้กินเข้าไป อืม อืม ยังไม่ได้ลงคลิปเลย เอาไม่เอาน้ำใส่ให้บ้าบอเลย เดี๋ยวตักน้ำให้บ้าบอก่อน กินอาหารไม่มีน้ำ โอ้ ผมก็มัวแต่ไปทำ ตะกร้อคอปาก อืม <laughs> อ้อนน่ารักอ่ะ ซาเปาซาเปา เจอพ่อรบเมื่อวาน ชมเปาลากดีขึ้นเปล่าลูก ลากดีครับแต่ว่า โดนตำหนิเรื่องเล็บ <laughs> เปาไม่มีเล็บแม่ เปาไม่มีเล็บโดนตำหนิมา โดนทุกคนตำหนิเรื่องเล็บ เปาชอบกระดกกระเดกอะ ฮะ กินเยอะๆลูก สวัสดีครับอาจารย์อ้นสุดหล่อ โชคเชนพี่เสเหรอ เดี๋ยว เอามาใส่พอดีบ้าบอเลยอ่ะเห็นไหมแม่ รอเลยใส่โซ่ไข่ปลา ตะกุยดินไงแม่ มันไม่มีเล็บ เล็บมันทู่ไปหน่อยมันต้องแหลมแหลม เห็นไหม หิวน้ำหิวน้ำ กินเยอะๆได้โตเร็ว มีแรงไปสู้เขา แม่ซื้อรองเท้า ให้อับ ให้เอาเปล่าเปล่าเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรแม่ มันชอบขุดดินเวลาเราพามันออกมาข้างนอกอ่ะ มันชอบขุดดินตรงเนี้ย มันขุดเป็นหลุมหมดอ่ะ ตอนขุดดินเล็บมันหายไง <coughs> หมามันใช้เล็บ มันต้องเดินทรายแม่ เพื่อรักษาเล็บ เราไม่ได้ต่อพ่วงข้างไปเดินทรายไง เนี่ยมันขุด เล็บหายหมด แล้วถ้าได้เดินทรายมันจะรักษาเล็บได้ดีไง ก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องคนเมื่อวานครับ ที่เขา ไป แข่งหมาสนามที่แล้วอ่ะ อืมเขาก็ไปเขาแข่งคนเดียวอ่ะ <coughs> ต่อเล็บเลย มันจะอยู่ว่าถ้าอยู่จะต่อ ถ้าไม่อยู่ไม่รู้จะต่อทำไมเลย <laughs> ต้องพาไปเข้าร้านทำเล็บแล้ว ก็นั่งทำตะกร้อเนี่ย ในสามอันแล้วเนี่ย แต่ไม่มีปลอกคอ ขายนะครับขายขายขายไม่มีปลอกคอก็ขายครับ อ่ะ <coughs> เออ เออ อาหารแม่ส่งมาให้เนี่ย นม แม่ดาวเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย นั่งเซ็งๆคิดเครียดคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่ เบื่อ <coughs> หาเฟซน้องคนนั้นไม่เจอเนี่ย จะส่งรูปไปให้เขา ไปโพสต์เล่นหน่อย อ๋อโอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไปหาข้าวกิน เอาแต่น้ำยา เร่งเล็บดีกว่าทันไหมลูกเปามันมีด้วยเหรอแม่ <laughs> แล้วก็ยังทนกินข้าวกินน้ำได้อะ <laughs> ครับ ใน ติ๊กต็อก ก็บอกตะกร้อลวกหมี่อะ <laughs> ที่แม่คน นั้นบอกอะ ก็ถ้าใครดู คลิปแล้วไม่เข้าใจก็ ถามนะครับ ไอ้ที่ชีต้ามันร้องนะมันร้องเพราะ <laughs> มันระบายอารมณ์มันครับ อืม เราจะตัดผมหน่อย จะสิบเอ็ดโมงแล้วพี่สมไม่มาเลยเนี่ย <coughs> อันตะกร้อผ้ามันกินไม่ได้นะครับ ตะกร้อผ้าและตะกร้ออย่างอื่น มันจะกระชับปากไง อันนี้มันจะหลวม กินได้ ก็ฝากตะกร้อไว้ด้วยครับนี่ อืม ขายครับขาย โอ้ ไม่มี ไม่มีอันนี้ก็ไปหาซื้อเอา <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวลดราคาให้ พิเศษกันไป อืม ช่วงนี้ร้อนตังครับ ใครจะใช้ก็สั่งมาได้นะครับ วันนี้สามอัน เออ เออ โอเคครับผม เบื่อไม่มีใครรักแม่ โดนทอดทิ้ง มีแต่คนทอดทิ้ง ไม่มีใครรัก น้อยใจ ไม่น้องก็ไม่รัก โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ